ตกมาแล้วจ้า ทางนี้ก็ไม่น้อยหน้านะจ้าเพิ่งจะตกจ้า แต่ทำไม ตกไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาตกเหมือนเป็นฝนเลยละออง ความหนาวไม่เพียงพอนะคะ ดูท่าแล้วเนี่ย ตกมากำลังเริ่มตกนะจ๊ะ ขาวเต็มแล้วจ้า ที่อื่นเขาตกแบบเยอะมาก อย่ามาเลย ตกทำไมเนี่ย แต่มันใกล้จะคริสต์มาสก็ประมาณนี้นะคะทุกคน อย่างเป็นปีที่แล้วเด้อ มันขึ้นมาเยอะมาก แต่ปีนี้ไม่น่าจะตกเยอะเท่าไหร่นะคะ เอาไปตกฝั่งโน่น ฝั่งเยอรมัน ฝั่งอังกฤษ ปีที่แล้วฝั่งอังกฤษก็ไม่ค่อยจะเห็นนะคะ แต่ปีนี้แบบเยอะมาก อันนี้นอร์เวย์เรา แต่ว่าทางเหนือก็คงจะเยอะมากค่ะ แต่ว่าแถวที่นิดอยู่มันจะออกอยู่ระหว่าง เขาเรียกอะไร ภาคกลางก็ไม่เชิงกลาง มันก็จะค่อนข้างไปภาคแบบว่า ภาคใต้ แต่มันก็อยู่ระหว่างกลางอะทุกคน ก็ไม่หนาวมากนะคะ แต่ทางเหนือนี่หนาวสุดๆค่ะ โอ้ย ตกสวยงาม <laughs> เด็กไปโรงเรียนนี่ก็ไปเล่นหิมะกันสนุกสนาน น้องเอลล่านี่อาทิตย์หนึ่งได้ไปแค่สามวันจ้ะ อีกสองวันเป็นเป็นไข้ตัวร้อนน้ำมูกไหล <laughs> เขาพาออกไปเล่นข้างนอก <laughs> พอสายๆหน่อยตกของจริงแล้วจ้า เริ่มแล้วทุกคนมันเริ่มแล้วจ้า ซื้อของเสร็จแล้วนะจ๊ะทุกคน เดินกลับบ้านจ้า ออกมาแป๊บเดียวจริงๆเห็นไหม <laughs> อันนี้คือรอยเท้าเราเอง ไม่มีใครรอยเท้าที่เราเดินไปแล้วก็เดินกลับนะคะ ได้ยินเสียงเด็กน้อย ฝั่งด้านนู้นได้ยินเสียงเด็กน้อยเล่นกัน เล่นหิมะกัน สนุกสนานใหญ่เลย น่าจะตกทั้งวันดูแล้วเนี่ย โอ้ย เล่นสกีกันเมามันเลยทีนี้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ขอตัวรีบวิ่งเข้าบ้านก่อนแล้วกัน